วันนี้นะครับเรามีลูกอมนะครับรสเปรี้ยวมากจะมาให้ไอเดียลองกินเป็นครั้งแรกนะฮะนี่ดูว่าน้องเขาจะเป็นยังไงอยากกินไหมลูกอยากกินกิน เดี๋ยวพ่อแกะให้ บอกเลยว่าเปรี้ยวมากๆ <laughs> มาเดี๋ยวพ่อแกะให้ นี่ได้แล้วลูกอม มาดูกันว่าไอเดียกินจะเป็นอย่างไรนะครับ วึบ เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ไม่เปรี้ยวเหรอลูกเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> ชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบโอ้โห ขนาดเปรี้ยวนะครับยังกินได้โอ้โห เก่งมาก